เอา อย่างอีกง้อนี่เนอบาดเทื่อนี่
คือเครียดแท้
ส่งคือเป็นตะเครียดแท้
โอ้ยเสียวอีหยังก็เว้าตัว โอ้ย
อ้อนี่เนอบาดเทื่อโอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
อย่างนี้คืออะไรนี่5 5 5ใช่ไหม 0
50
ครับ ครับครับอาจารย์ฮะอึบ
อืม
อะไรนะ5 0 5ครับ ครับ050ใช่ไหม โอ้โหคนบอก50งวดนี้นะ งวดประจำวันที่1นี่นะ อ๋อ จะบอกอะไรอีกน้อยเนาะ ครับอาจารย์
โอ้ย
ตัวนี้บอกอาจารย์เนี่ยนี่บอก นี่บอกตัวนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหมอ๋อ50อาจารย์ป้อม
อย่าอ่านเด้อ50อย่าอ่านเด้อ
อย่าอ่านเด้อ อย่าอ่านเด้อสามตัวเด้อสามตัวสามตัว
เอา
ให้แค่สองตัวนี่บ่อาจารย์ ให้แค่สองตัวนี่บ่
นี่แล้วเราแม่นนี่
บนหรือล่างบนหรือล่าง ฮะ ล่างใช่ไหมล่างล่าง อะไร พลิกไปพลิกมา
อ๋อ
ฮะ โอ้กลับบ่เออกลับด้วย
ไปที่มา
คิดว่าจะพลิกไปพลิกมา <laughs> กลับด้วยใช่ไหม50นี่กลับด้วย อ๋อครับครับ <laughs> ต้องกลับก่อนอ๋อคิดว่าจะพลิกไปพลิกมาโอ้เนาะไปกลับไปกลับ
ไม่เบิดเลยเนาะ
ครับโอ้นี่สามตัว สามตัวไหนยังไง อะไร9779 9779นี่ ให้กลับเออให้กลับไม่ใช่ให้พลิกไปพลิกมานะให้กลับเนาะเออให้กลับ <laughs> เฮ้ย อะไร อะไรอย่างนี้
57
ฮะ57 57
ใช่
เออ
สองโต้
อ๋อสองตัวนี่คือ57อ๋อพิมพ์ด้วยเด้อ FC เด้อพิมพ์ด้วยนะครับเอา ยังไงอีก อาจารย์
สามโต้
อย่างนี้ด้วย
เก่านำโอ้หาเก่านำ
59ด้วยอ๋อเอาซื้อครับครับครับอาจารย์ครับ ครับ ครับตัวนี้อยู่บนหรืออยู่ล่างเนาะนี่ โอ้ยโอ้ยอีหยังคืออยู่สูงสูง บน <laughs> บนเนาะโอเคโอเคอาจารย์ โอ้ยเมื่อยเว้านำอาจารย์แล้วก็เมื่อยเลยว่าเทื่อนี้ หิวน้ำล่ะฮะ เอาสรุปแล้วอาจารย์คือให้597ให้กลับไปกลับมาด้วยใช่ไหม เอออย่างนี้ ครับแล้วก็ให้50 50แล้วก็กลับไปกลับมาด้วย โอเค โอเคโอเคอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์หลาย เอาอาจารย์นั่งสมาธิอะไรอีก หลับตาทำไมอาจารย์ เห็นอะไร
นอน3,000ได้เลขเลยเด้
อืม
นอนเลขหมุนลงมา
อืม ครับ
597กับ50นั่นล่ะ
อืม
นะ
อืม
แม่เพิ่นมานอนนี่เด้
ไม่แล้วเลขนี้เขาเขียน
ครับเลขเขาเขียนน่ะ
อืม เอาอะไรอีกเนาะอาจารย์เนี่ย เป็นไรอีกเหรอ เมื่อยเลยประเทศนี้
ร้อนหรือเปล่า
เป็นไรอาจารย์
นอกบาดอาจารย์
เป็นไรครับอาจารย์
เอาส่งอีกเส้นนอก
เขาส่งอีกแล้วบัดเทนี้คอยว่านี่
เอาชั่ว
ให้เรา
จังไดนอกบาด
ไว้คุณไว้คุณ ไว้คุณ
แล้วสิให้ชั่วชั่วนะ
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน
เอาอาจารย์เข้าแล้วนี่ เข้าแล้ว ไว้คุณ เข้าแล้วเนี่ย เอา
ห่วย
อย่างอีกเนาะนี่เนาะบาดเทื่อนี่
หายเด้บาด
คือเครียดแท้
ฮะ
จะได้นอบาด
ทรงเครียดแท้ล่ะ
ส่งคือเป็นตะเคียดแท้
แล้วเมื่อยเด้นี่ คิดว่านี่ เมื่อยเด้เพราะว่า <laughs> หลายรอบเด้บางอ่ะ
ห่วยเสียวอีหยังก็เว้าตัว
อืม
เดี๋ยวยังกัน
แต่คือนอนเป็นตะม่วนแท้เดี๋ยวนี้นอนจังได๋มันฮ้อนเอ้าแท้เดี๋ยว ห่วย ห่วย
จังไดนะอาจารย์
จังไดนอนเนาะ
อีหยังอีกเนาะนี่เนาะบาดอาจารย์
อาจารย์เด้อ
เป็นหยังน้อยเนาะ
ห่วยตื่นแม่คือสินอนเว้นเดียวแท้
คือเป็นตะเคียดแท้
เออ บ่อายลูกอายหลานบ่มานอนเว้นอยู่จังซี่
เออ
ห่วย
ลงตัวเก่าอีกแล้ว
ห่วย
อีหยังอีกเนาะ
ตีแห้งแท้เด้อ อย่าตีแห้งหลายลูกหลานย้าน
ไว้คุณ
อีหลีบ่
เออ
ไว้คุณถอยออกมาเนี่ยเออ
โอ้
เอ้ย
โอ้
ว่า เรายานบ่จำ
เออ อีหยังอีกเนาะนี่เนาะบาดเทื่อโอ้ยเฮ้ย
โอ้
เอ้ยเฮ้ย
เนาะ
เออ โอ้เออ
ซื้อแม่ซื้อแม่
อีหยังนี่ไปซื้อเอา
หลายรอบเลยเด้
ไปซื้อเอาบ่ตัวนี้
นั่นแหละเราบอกหลายรอบ
อ๋อให้ไปซื้อเอา
จะเข้ากันแล้วเด้อครับถ่าย YouTube
เนาะให้ไปซื้อเอาอย่าซื้อเอาซื้อเอา อืม
ว่าคือให้แท้
โอ้
เอาตัวใดตัวหนึ่งดูเอาตัวใดตัวหนึ่งดูเอาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย 50คนสิมาศูนย์คือตีแห้งแท้เนี่ย
เออ เออ
ตีแห้งศูนย์แห้งเลยเด้
ปลาอีหยังอีกน้อยเนาะอาจารย์นี่คือ
จะได้อยู่เนาะ
ล่มตึงเลย
ศูนย์ได้นี่เนาะลมแห้งปานนี้เนาะ
ศูนย์แห้งศูนย์แห้งศูนย์แห้งขนาด
นั่น
ครับ
สิได้หลับได้นอนบ่เนาะมาเลี้ยงนั่นเนาะเนาะ
อืม อืม
บอกหลายรอบไปเด้ว่าซั่นเนาะก็ศูนย์ตัวละบัด
ศูนย์
อืม
อันบ่ล่ะ
หลายรอบ
อย่าให้อันเด้อ
บ่
ซื้อเอา
เลข
โอเค
เออ
โอ้ อาจารย์ให้ซื้อเอาบ่
ดี แม่น
เพิ่นว่าจะไดนี่
นี่แหละ
เออไปหาซื้อเอา
ตัว
เออขนคิงลุก ขนลุกบ่
พันเบิด
เออ
ตัดออก50
สาธุอาจารย์
ไปอาบน้ำแบบ
อืม เป็นจะได้ครับอาจารย์
พิจารณาเอาเด้อครับ FC ทุกท่านนะครับพิจารณาเอานะครับพิจารณาเอาเด้อ
เอาภาพให้บัดนี้ให้เหลือ50ได้บัดนี้นักเก่า
อาจารย์ป้อม เด้อ 50ตัวเดียว
พับให้อีกแล้ว
พับให้เลย
ฟันฟันตัวฟัน
พับ
50เลยบ่อาจารย์
ฟันบ่
เลยฟัน
ฟันบ่
โป๊ะเลยบัดนี้
ไหน
นี่เลยบ่
เออ
โอ้50
ฟัน
อืม
ฟันธง
เจิดอาจารย์ให้ตัวนี้เลยครับคุณผู้ชม อืม
มันฟันตัวเดียวเป็นแผ่นเด้อครับนี่ครับ 50 50นะครับ
เออ เออ
เลขตรงกับหลักกิโลอีกแล้วนะครับ50นะครับ
เออ
อย่าอ่านละเด้อครับเจ้ามือกระได
เออ สาธุนะครับคุณผู้ชมพิมพ์กันสาธุสาธุนะครับอาจารย์ป้อมให้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือเลข
เรียนสาธุสาธุนะครับ นะครับอาจารย์ป้อมนะครับมาจากสารคามนะครับ
50 นะครับ 50เด้อ
จากสารคามนะครับ
50 นะครับ
แนวทางนะครับพี่น้องนะครับ
จัดเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้
เครียดแห้งจน นอนละงางเลยว่าวันหนึ่งนี่
นอนเครียดเนี่ย
เครียดแห้งหลาย
ขึ้น 60เนาะ
นะครับได้ไปแล้วนะครับ 50
อ๋อ
ครับ
สาธุสาธุ
597นะครับ597นะครับเลขอาจารย์ป้อม
ผมแล้ว
นั่น
สามตัวสามตัวให้ตัวนี้
เคยเจอเล่าเนาะเราไม่
อ๋อสามตัวให้ตัวนี้
50 นะเลขรางเด้ออย่าสับสนเด้อครับ50
อ๋อสามตัวให้ตัวนี้เออ
อันนี้ 597 นะครับ3ตัว
เออเออเออ อ๋อ
โอ้เดียว
ครับคุณผู้ชม อืม
ขอบคุณหลายๆนะครับ
5775
อืม
กด subscribe นะครับช่อง
ครับอาจารย์
ครับได้เข้ามาแล้วนำเพื่อนทุกท่านนะครับสำหรับแค่นี้ผมขอลงไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ
กลับน้ำแน่เนาะ
อืมอืม
สวัสดีครับ ลงเลย
อืม ครับ เออ
สาธุได้บุญน้ำกันได้โชคได้ลาภ
สาธุ พอแล้ว โอ้เยี่ยม
มาหาอาจารย์
อาจารย์ป้อม ฟันธง
ฟันพงแล้ว
ฟันธงละ
<laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ